ในการประชุมวันนี้นะคะ ประเด็นที่น่าจับตาก็คือหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะ ที่จะเป็นผู้นำทีมคสช.และผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ เข้าชี้แจงเรื่องของรายละเอียดร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยตนเองในวันนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งในเวลา สิบนาฬิกาวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.จะนำพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะรองหัวหน้าคสช.ฝ่ายความมั่นคง พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยผู้บัญชาการทหารเรือ ในฐานะรองหัวหน้าคสช.ฝ่ายสังคมจิตวิทยา พลอากาศเอกประจินจันตอง ผู้บัญชาการทหารอากาศ ในฐานะรองหัวหน้าคสช.เป็นฝ่ายเศรษฐกิจ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รองหัวหน้าคสช.ฝ่ายกิจการพิเศษ พลเอกอุดมเดชศรีตบุตร รองผู้บัญชาการทหารบก ในฐานะเลขาธิการคสช.และนายสมศักดิ์โชติรัตนสิริ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ เข้าชี้แจงร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช.ในวันนี้ โดยหัวหน้าคสช.นะคะจะเป็นผู้ที่นำเสนอเรื่องของรายละเอียดงบประมาณด้วยตนเอง ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่หัวหน้าคสช.จะเดินทางไปพบฝ่ายนิติบัญญัติแห่งชาติด้วยตนเอง ส่วนการที่กระแสสังคมเรียกร้องให้คณะคสช.เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินนั้น พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมคสช.เปิดเผยว่าคสช.พร้อมที่จะเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินต่อสาธารณะ โดยเตรียมยื่นบัญชีเร็วๆนี้ต่อคณะกรรมการปปช.พร้อมระบุด้วยนะคะว่าเมื่อทุกคนที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ต้องกล้าหาญและมีใจที่สุจริตเพื่อบ้านเมือง ทั้งนี้จะแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินทั้งก่อนและขณะดำรงตำแหน่งคสช.ในช่วงเวลา สาม เดือนที่ผ่านมา